สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ครูกศน.ตำบลผาสุกค่ะ จะมาสัมภาษณ์แม่นะคะ ในเรื่องของการอบรมดิจิทัลชุมชน
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของหลักสูตร การค้าออนไลน์
จ้ะ
ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์แม่ผู้ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากให้แม่นะคะ แนะนำเจ้าของนะคะ แนะนำเจ้าของกับบอกภูมิหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งค่ะ อั่น ดิฉันก็นางบุญเพ็ง นาสมยนต์ อยู่บ้านเลขที่ 180 หมู่ 4 บ้านสร้างบง ตำบลผาสุก อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ ให้แม่เว้าถึงภูมิหลังนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักโครงการนี้พร้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แต่ก่อนก็มีอาชีพเฮ็ดผักค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าตามหัวไร่ปลายนาเรานี่ล่ะ แล้วก็เข้ากลุ่มปลูกผักอยู่ในศูนย์เรียนรู้เพิ่น เฮ็ดผักแล้วก็เฮ็ดไม้กวาดนำ บัดทีนี้พอเฮ็ดแล้วเราก็เอาไปขาย ลูกค้าก็บ่หลายค่ะ ก็อาศัยว่าเราไปหาบขายย่างขายนำบ้านแล้วก็เอาไปขายตลาด คันผู้ใดเพิ่นมาพ้อเพิ่นก็ซื้อไป เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ การขาย ลูกค้าก็บ่หลาย แต่ว่าขายแต่ละอย่างแต่ละมื้อก็ได้พอได้ซื้อพอค่ากับข้าวยามมื้อเช้าค่ะ
แม่รู้จักโครงการนี้ได้จั่งใดคะในการอบรมของที่กศน.ตำบลผาสุกนะคะ
ค่ะ การอบรมการค้าออนไลน์ก็ในภาคของประชาชนค่ะ เพิ่นมาให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ว่าผู้ใดต้องการที่เข้าสิอบรมการค้าออนไลน์ ตัวดิฉันเองก็เลยลงในใบสมัครของคุณครู กศน.ตำบลผาสุกค่ะ ก็เลยได้เข้าไปอบรมการค้าออนไลน์นำเพิ่นค่ะ ในมื้อนั้นค่ะ
คือทางครูนะคะ อยากให้ผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ของโครงการนี้นะคะ บอกความรู้สึกระหว่างการเข้าอบรมแหน่ค่ะว่า มีความรู้สึกแบบใดนะคะ ในการอบรมของโครงการนี้นะคะ
ค่ะ ตอนแรกคุณครูเพิ่นก็ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะ เพิ่นก็เข้าไปแล้วเพิ่นก็ว่าสร้างเพจการขายการค้าออนไลน์แล้วสิเฮ็ดให้ยอดขายดีขึ้น ตัวดิฉันเองนี่ล่ะค่ะ ก็เลยว่า เอ้า อบรมไปแล้วมันสิดีบ่ ความรู้สึกตอนนั้นผู้ใดสิกดเข้ามาเบิ่งใน Facebook ใน LINE ในแชตอิหยังของเราจั่งซี้แหมค่ะ บัดทีนี้ อีกใจหนึ่งก็เลยคิดว่า เอ้า คันมันบ่ดีเพิ่นบ่เอิ้นไปอบรมดอก หัวหน้า อั่น คุณครู กศน.นี่ค่ะ เพิ่นก็มีความประสงค์ดีล่ะว่าจั่งสิให้เราไปอบรม ไปอบรมเข้ามาแล้วก็คือเป็นการดีค่ะ ก็ได้รู้จักทางจั่งซี้ล่ะค่ะ ในการสร้างเพจการเฮ็ดสินค้าการขายออนไลน์ ความรู้สึกแรกก็คือกังวลนิดนิดว่ามันสิดีหรือบ่ดีจั่งซี้น่ะค่ะ มันสิมีผู้ใดเข้ามากดเบิ่งเจ้าของบ่ เฮ็ดเข้าไปแล้วไผล่ะสิ อั่น ตอบรับเจ้าของจั่งซี้น่ะค่ะ พอเฮ็ดเข้าไปแล้วมันก็เป็นการดีอยู่ พออบรมแล้วก็ลองเข้ามาเบิ่ง ลองเข้ามาเฮ็ดเบิ่ง ตอนแรกก็ใช้เพจของเจ้าของซะก่อน ใช้ชื่อว่าบุญเพ็งนางสมยนต์นี่ล่ะ คนก็เข้ามาเบิ่ง10 20ก็ถ่ายรูปสวนผักสวนหญ้าไป แล้วก็เว้าถึงขั้นตอนการปลูกผัก เว้าถึงขั้นตอนการเฮ็ดไม้กวาดจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าฉันนั่นเป็นสมาชิกแล้วก็เป็นประธานของอยู่ อั่น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเราก็เลยได้เข้ามาเฮ็ดกลุ่มในเรื่องของกลุ่มปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษกับเรื่องของการเฮ็ดไม้กวาดนี่ล่ะค่ะ ความรู้สึกก็คือเป็นก้ำกึ่งอยู่ว่าสิดีหรือบ่ดีจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ จากที่แม่นะคะได้เข้าไปร่วมโครงการนะคะ แม่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้จั่งใดแหน่นะคะ ที่นำมาใช้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ ประโยชน์ที่คุณครูเพิ่นให้ไปอบรมนำนี่ก็ตอนแรกก็บ่คิดว่าสิเกิดประโยชน์หลายดอกค่ะ บัดนี้พอมาสร้างเพจลองเบิ่งแล้วก็ใช้ชื่อว่าเพจบุญเพ็งนาสมยนต์ก่อน แล้วก็ใช้ อั่น เพจของ อั่น กลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านนาดีสร้างบงเข้าไปในทาง Facebook แล้วก็แชตทาง LINE ล่ะค่ะ แชตทาง LINE บัดทีนี้เฮ็ดเข้าไปแล้วก็มีคนเข้ากดมาเบิ่ง10 20คน ก็เลยมาคิดเบิ่งว่า โอ้ คนคือกดเข้ามาน้อยแท้น้อ ก็เลย ตอนแรกเราสิเว้าตั้งแต่ว่าปลูกผักจั่งใด ประชาชนมี สุขภาพจั่งใดในการบริโภคผักของเรา ทีนี้สินค้าของเรามันอาจจะบ่ถึงจุดสนใจของลูกค้าได้ ก็เลยมีการเพิ่มข้อมูลเพิ่มรายละเอียดในเพจที่ดิฉันคุมอยู่น่ะค่ะ ที่ดิฉันเฮ็ดอยู่ก็คือ หนึ่ง การสร้างเพจของฉันนี่ฉันสิบรรจุข้อมูลลงไปก็คือความมีมาตรฐาน ความคงทนของไม้กวาด แล้วก็เรื่องของมาตรฐาน มาตรฐานนี่เราก็ได้มาตรฐานจากมพช.แล้วก็มาตรฐานสามดาวจาก พัฒนาชุมชนน่ะค่ะ แล้วก็รีวิวในเรื่องขั้นตอนการผลิตว่าไม้กวาดเรานี่เฮ็ดแล้วมีความคงทนจั่งใดโดยการสะบัดไม้กวาดจัก10 20เทื่อ ถ้าดอกหญ้าไม้กวาดน่ะมันบ่หลุดก็คือเราน่ะ สินค้าของเราน่ะ มันมั่นใจ มันมีความคงทนแล้วก็ลูกค้าก็ประทับใจ ทีนี้การเฮ็ดไม้กวาดของเรานี่ฉันบรรจุข้อมูลเข้าไปคือว่าทุกด้ามเนี่ยของฉันสิมีการชั่งก่อน เพื่อว่าบ่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในทางการขายกับลูกค้า ลูกค้าก็สิเกิดความมั่นใจว่าจับด้ามใดไปก็ส่ำเก่าก็คือน้ำหนักเท่ากัน จั่งผักจั่งซี้ก็ฉันก็บรรจุข้อมูลลงไปว่า ผักฉันได้ปลูกผักจั่งใด ก็หนึ่งใส่ปุ๋ยคอก สองใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ใส่สารสะเดาไล่แมลงจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็ ทุกอย่างนี่ก็สิเฮ็ดอยู่โดยที่คำนึงถึงว่าผู้บริโภค
ค่ะ จากที่แม่นะคะได้อบรมโครงการดิจิทัลชุมชนนะคะที่กศน.ตำบลผาสุกได้จัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แม่ได้นำไปใช้ให้มันมีประโยชน์กับตัวเจ้าของจั่งใดนะคะ กับชุมชนจั่งใดนะคะ ค่ะเชิญ
ประโยชน์การนำไปใช้ในการสร้างเพจการค้าออนไลน์นี่บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook หรือทาง แชต LINE ทาง เมสเซจทางหยังต่างๆนี่ค่ะที่เพิ่นเคยอบรมเคยสอน ฉันก็นำพออบรมแล้วฉันก็นำมาสร้างเพจเจ้าของ ค่ะก็ตามที่ได้เว้าให้ฟังล่ะค่ะคือสร้างเพจสองเพจที่ฉันดูแลอยู่แล้วก็ อบรมมาก็ได้ความรู้แล้วก็มาขยายผลให้สมาชิกในกลุ่มปลูกผักของฉันนี่กับในสมาชิกเฮ็ดไม้กวาดนี่ค่ะได้สร้างเพจของเจ้าของขึ้นเพื่อโฆษณาเจ้าของเพื่อโฆษณาสินค้าเจ้าของที่ผลิตนอกเหนือจากไม้กวาดที่ผลิตนอกเหนือจากผักค่ะแล้วก็มีการขายออนไลน์การขายทาง Facebook ค่ะมีการแชตการไลน์แล้วก็พยายามสอนข้อมูลต่างๆให้กับสมาชิกของฉันบ่ว่าสิเป็นเนื้อหาสาระของผลิตภัณฑ์บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรบ่ว่าสิเป็นการบริการการส่งบ่ว่าการสร้างความมั่นใจ ฉันก็สิสอนให้สมาชิกของฉันนี่รู้จักสร้างเพจขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จในอีกด้านหนึ่งค่ะที่ ได้ส่งเสริมแล้วก็คุณครูกศน.ตำบลผาสุกแล้วก็หน่วยงานอำเภอกุมภวาปีกศน.อำเภอกุมภวาปีเพิ่นมอบหมายให้กศน.ตำบลผาสุกนะคะได้เข้ามาขับเคลื่อนให้บริการประชาชนสิ่งใดดีๆสิ่งใดใหม่ๆมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพิ่นก็ได้รับมอบหมายมาจากกศน.อำเภอกุมภวาปีแล้วมาขับเคลื่อนต่อ และดิฉันก็มีความภาคภูมิใจหลายค่ะที่เพิ่นให้โอกาสประชาชนทั่วไปอย่างดิฉันเข้ามาอบรมในการสร้างเพจการค้าออนไลน์ฉันก็ถือว่าเป็นเพจหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งที่การประชาสัมพันธ์เฮ็ดให้ดิฉันนี่มีประสบความสำเร็จรายได้ของฉันก็เพิ่มขึ้นความเป็นอยู่ของฉันก็ดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงานกศน.อำเภอกุมภวาปีกับหน่วยงานกศน.ตำบลผาสุกของเราเป็นอย่างสูงค่ะที่ เฮ็ดให้ตัวดิฉันแล้วก็กลุ่มสมาชิกกลุ่มประสบความสำเร็จในด้านนี้ค่ะเฮ็ดให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนแล้วก็ในตัวครอบครัวของดิฉันเองครอบครัวของสมาชิกของดิฉันเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะ